สวัสดีค่ะเจอกับโรเซ่เหมือนเดิมเหมือนเคยที่ช่องโรเซ่สล็อตนะคะแล้ววันนี้โรเซ่มากับเกม Lucky Clover Lady ค่ะใครที่รอเกมนี้นะคะหรือว่าคิดถึงโรเซ่อยู่มาโรเซ่พามาจัดเกมนี้เลยสวยๆเธอจ๋าวะวันนี้พกมา 1,000 บาทเอ๊ะอะไรยังไงเอ๊ะยังไง 1,000 bet ยังไงเอ่ย2 บาทสิจ้าแม่ <laughs> ไปเลย50หมุน ไปเลยจ้า คำเตือนเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะหรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินไม่ควรเล่นตามโรเซ่นะดูโรเซ่เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โอ้โหโอ้โห ยังงุยคูณ5ไปเลย เทสวยมากสาวสวยสุดๆรางวัลก้อนโตรอบนี้40 บาท เปิดมาก็เลิศอยู่นะเธอ เปิดมาก็ได้อยู่นะ โอ้ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะโรเซ่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โรเซ่กันด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะเวลาโรเซ่อัปเดตคลิปเนี่ยจะได้แจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องโรเซ่สล็อตค่ะ โอ้โห โอ้ โหวืดได้ไงฮะ แพงแบบนี้ทำไมเราไม่มีตัวคูณน่ะ ได้50 บาทเองอะ ขออีกได้ไหมแบบเมื่อกี้เลยแต่ว่า ขอ อมว่าไง <laughs> ขอมีตัวคูณอ่ะเธอเฮ้ยทำไมตัวคูณเราวืดจังเลยอ่ะวันนี้ ไม่น่ารักหรอคะ โอ้โห เรียบร้อยเรียบร้อยนะ จบ 40ยังไม่พอใจดูทำหน้าแบบหน้าตึงมาก เฮ้ย ทำไมน้องมันน้อยจังเลยอ่ะทำไมคิวมานิดเดียวเองอ่ะ เราเต็มแผงเลยได้ไหม มาลุ้นตัวคูณเฮ้ยคูณ13หรอ ตัวคูณสูงเราก็มีสิทธิ์นะคะจังหวะนี้ โอ้โห ก็มันเลิศ เราเปิดเทอร์โบหน่อยดีไหมทุกคน ลุ้นทุกดอกโอ้โหใบ clover ใบนี้อะคูณ5เบาๆจังหวะนี้มา เฮ้ยเรา bet เท่าไหร่นะเรา bet บาทกันเนาะตอนเนี้ย75 บาทนี่แน่ รางวัล mega 75 บาท เราอยากเข้า free game จังอะหรือเราต้องซื้ออะ โรเซ่ลุ้นหลายทีละอีตัว scatter อะ น้องมาอวดทีละตัวตลอดเลยแต่น้องไม่เข้าสักที เป็นงงนะทำไมอ่ะเราไม่ใช่ลูกรักเหรอทำไมเขาไม่แตกอะเธอ นี่นะ เทมาเลยเทมาเลยเกือบทั้งกระดานแบบนี้คูณ8นี่ สวยสวยดอกนี้ สวยสวยเลย64 บาทมาไปกันต่อ โอ้โอ้โอ้เมาส์หลุดมือแล้วหนึ่ง มือไม้อ่อนแรงจังหวะนี้ โอ้โห ทำไมตอนตัวเพลงมันไม่คูณแบบนี้บ้างแก ยังไง เอาไงดีเอาไงดี โอ้ย เอา5 บาทอะไรดีป้าทุกคนเราแบบก้าวกระโดด ระดับโรเซ่เราแบบ ใจใหญ่ใจถึงพึ่งได้ ต้องเราเท่านั้น30 หมุนพอนะทุกคนนะเดี๋ยวเราแบบถ้าน้องบวกน้องลดยังไงค่อยว่ากันนะว่าจะ bet เพิ่มหรือ bet ลง เคเต็มแผงขอคูณโหดๆได้ไหมโอ้คูณ3แม่ รางวัลเมกา225ปกติคูณเป็น10เมื่อกี้คูณนิดเดียวเองอะ ใจร้ายจัง ขอเน้นๆได้ปะ ขอบวกเน้นๆได้ปะ จะไปกินขนมจีนอะ เฮ้ย เรียบร้อยนะ150เรื่อยๆทุกคน ต้องเรื่อยๆอ่ะ เราไม่ได้เปี้ยงปังแบบโอ้โหก้อนใหญ่ก้อนโตอะไรเงี้ย ไม่อ่ะ ต้องมาเท่านี้ โอ้ย เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล ปวดศีรษะและเป็นไข้ต้องโอ้โห ถ้าพูดจบสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะ รางวัลก้อนโตๆรอบนี้122 บาทโอ้เธอฉันอยากเข้า free game ทำไมน้องไม่เข้าอ่ะต้องซื้อเองเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้แพงอันนี้แพงมากคูณปะโอ้โห มีคูณ ทำไมอ่ะ โอ้ย375ทำไมไม่คูณอ่ะ โอ้ยโอ้โห ลอยเลย เหม่อเลยจังหวะนี้ โอ้โหมา300 เออ สักหน่อยสักที โอ้โหไปดิไปดิคูณ11ดอกนี้ ให้มันจบๆนะ412 บาท โอ้ ทำไมเมื่อกี้ทำไมน้องไม่คูณนะทำไมน้องวืดน่ะ เฮ้ย มา ถึงเวลา bet 10แล้วสินะ เบิกตัว bet 10 บาท30หมุน เฮ้ยเฮ้ย น้อยเลย ที่แบบ น้องอยู่แค่เอื้อมมือเท่านั้น ยังไง โอ้จะไม่เข้าเราจริงดิอีก14หมุนมา ขอร้องอ่ะเราอยากได้ตัวแพงๆอ่ะแพงๆแพงๆแล้วก็คูณโหดๆน่ะ ปึ๊บ โอ้ ก็จะไม่คูณแล้ว นึกว่าจะไม่มีตัวคูณแล้ว750มา super mega ขอร้องอีกนิดเดียว9หมุน9หมุนแยกย้าย คูณหน่อยเหอะขอร้อง3ใบขนาดนี้3ใบเถาเวอร์เอามา คูณ10ไปสิจ้าคูณ10จ้าแม่เอาดิ1,200โหดเวอร์เอามาอีก2หมุน เอาจบแล้วนะจบนะ โอเคใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของโรเซ่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โรเซ่กันด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้านล่างด้วยนะวันนี้โรเซ่ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันถัดไปบ๊ายบายค่ะ